เส้นทางฝนตกหนัก 37 จังหวัดเตรียมตัวรับมือ บ่าย ค่ำ ดึก สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 มาติดตามลักษณะอากาศในประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ 37 จังหวัด เนื่องด้วยร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาว ประกอบกับมรสุมยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดบ้าง และลักษณะอากาศอีก 7 วันข้างหน้าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จากอิทธิพลดังกล่าว จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งจากลักษณะอากาศดังกล่าว ส่งผลให้ในบริเวณภาคเหนือวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ กำแพงเพชร เชียงราย พะเยา และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 10-15 มิถุนายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับในช่วงวันที่ 10-11 มิถุนายน 2565 ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรตลอดช่วง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากฝนที่ตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย เนื่องจากช่วงนี้ในช่วงกลางวัน ยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว และจะมีฝนโปรยปรายลงมาในบางช่วงเวลา อาจทำให้หลายๆ ท่านปรับตัวไม่ทัน เป็นไข้และไม่สบายไปได้นะคะ ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ